แต่พระบิดาทรงรับสั่งทำให้ไม่อาจขัดพระทัย เจ้านางจากการร่าเริงแจ่มใสก็จิตใจเศร้าหมอง ส่วนท้าวอัคคียวินาคราชเกรงพระทัยไม่กล้าขัดพระทัยคำพระบัญชาเกรงจะพระพิโรธจึงจำยอมพระทัย รับเจ้านางแก้วมาเป็นว่าที่พระชายา ต่างฝ่ายต่างไม่พอพระทัย ต่อมาเจ้านางแก้วสามารถละลายจิตใจที่แข็งแกร่งของท่านท้าวอัคคียวินาคราชได้ พระองค์ทรงรักพระนางมากก่อนวันอภิเษกสมรสเจ็ดวัน ท้าวอัคคียวิทนาคราช ได้พาเจ้านางแก้วนารา ไปประพาสในเขตป่าเขาหิมพานต์ ด้วยพระสิริโฉมที่งดงาม ได้พบพญาครุฑใหญ่แห่งป่าหิมพานต์ ศึกสงครามแย่งชิงนางจึงเกิดขึ้น มีพญาครุฑ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตน มีท่านท้าวอัคคียวิทนาคราชเพียงองค์เดียว จนลืมไปว่าพญาสินธรนภา ผู้ปกครองเผ่าพญาครุฑ ยามนั้น พญาสินธรนภา ตกหลุมรักนางแก้วนารา จึงสาดพลังใส่ท่านท้าวอัคคียวิทนาคราช เจ้านางแก้วนาราตกพระทัยมากจึงใช้พระวรกายของตนปกป้องชายอันเป็นที่รัก ทำให้นางบาดเจ็บ ท่านท้าวอัคคียวิทนาคราช ทอดพระเนตรเห็นนางแก้วล้มเจ็บก็พิโรธเป็นอย่างหนักสาดพลังไปที่พญาสินธรนภา ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน ท่านท้าวอัคคียวิท นำร่างของนางแก้วอันเป็นที่รักและกลัวมากกลัวไม่มีทางรักษาความกลัวความเสียใจขนานักกลัวสูญเสียนางอันเป็นที่รักและก็รักนางเป็นหนึ่งเดียวซึ่งท่านท้าวไม่เคยสัมผัสความรักเช่นนี้มาก่อนพระวรกายเปียกโชกด้วยเลือด ดวงพระเนตรของพระนางกำลังจะปิด ท่านท้าวอัคคียวิทนาคราช กอดเจ้านางแก้วไว้แน่น ดวงตาสีทองของบุรุษเจ้า เจ้าของอ้อมกอดมีแววเศร้า น้ำพระเนตรไหล เจ้าแก้วเจ้านางนารา อย่าทิ้งข้าไป ข้ารักนางมาก เจ้านางแก้วยื่นพระหัตถ์สัมผัสพระพักตร์เจ้าอัคคีท่านท้าวเจ้าอัคคียวิทนาคราชท่านเป็นคนไม่เคยมีความรักไม่เคยมีจุดอ่อน ใหญ่ท่านจึงเป็นเช่นนี้ น้ำตาลูกผู้ชายอย่างท่านไม่เคยหลั่ง พระองค์ก็มองพระเนตรเจ้านางแก้ว เจ้าแก้วเจ้ารอข้าด้วย ข้าจะรอวันเจ้ากลับมาสู่อ้อมกอดของข้าพเจ้า เจ้านางแก้วคือยอดรักของอัคคีวิสยนาคราช ร่างแข็งแกร่งของบุรุษในตาสีทองเปลี่ยนเป็นงูยักษ์พญานาคสีทองงามอาราม โอบรัดร่างของหญิงสาวน้อย ที่ไร้สิ้นลมหายใจ ลับหายไปในแม่น้ำโขง มหาสีทันดรอันกว้างใหญ่ เชื่อมต่อระหว่างดินแดนแม่น้ำโขง บนผืนพิภพ มีร่างปราศจากวิญญาณ ของพญาสินธรนภา หรือพญาครุฑ นอนจมกองเลือดสิ้นลมหายใจ และต่อมาก็ได้มีตำนาน ที่มาถึงลุ่มแม่น้ำโขง คือตำนานของบึงโขงหลง บึงโขงหลงเป็นบึงขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคาย บึงโขงหลงเกิดตามธรรมชาติ มีพื้นที่ประมาณ สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตรในปัจจุบัน พื้นที่บึงโขงหลง เป็นแหล่งประกอบอาชีพด้านประมงกสิกรรม เกษตรกรรม มีประวัติความเป็นมาเล่าขานกันต่อๆมาดังนี้ว่า เมื่อก่อนบึงโขงหลงนั้นไม่ได้เป็นพื้นน้ำ หากแต่เป็นพื้นดิน เป็นที่ตั้งของเมืองเมืองหนึ่งชื่อเมือง รัตภานคร ผู้ปกครองนคร คือ พระอือลือราชา พระมเหสีชื่อ พระนางแก้วกัลยา มีพระธิดาคือ พระนางเขียวคำ ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา มีพระโอรส ชื่อเจ้าชายฟ้าหุ่ง